ไม่เห็นตั้งนาน
อะไรเกิดขึ้น
ครูปรับอย่างโอ้
อะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น
กับ
ถ่ายอีกฝั่งนั้นแดดเข้า
อาจารย์เขาอยู่บ้านเองอ่ะ
เด็กๆสวัสดีกันก่อน
เขาอยู่ข้างหลังเองค่ะไป
สวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะครูพลอยอ้าวตอนแรกมา 15
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสบดีนะคะ
หายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ เล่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 
อ่ะวันนี้วิชาภาษาไทยมาเรียนกันต่อนะคะในเรื่อง ของไม้ยมกนะคะแต่วันนี้ก็จะมีสื่อการสอนให้เด็กๆดูด้วยนะคะเราเนี่ยจะเรียนเรื่องไม้ยมกนะคะในเรื่องของสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นแต่อันนี้เราต้องไปเรียนในหนังสือนะเราต้องไปเรียนหนังสืออีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้คุณพลอยก็มีเรื่องราวคำศัพท์อะไรต่างๆมาให้เด็กได้รู้ก่อนนะคะได้รู้ก่อนเราเนี่ยจะเรียนออนไลน์ไปอีกนานแน่เลยเพราะว่าโควิดยังอยู่เรา นะ เดี๋ยวคุณพลอยมิวเสียงไว้ก่อนนะใครยังไม่ปิดเสียงนะคะโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูสื่อกันดีกว่านะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์ เรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นเดี๋ยวมาช่วยกันตอบนะคะทบทวนคำถามกันก่อนว่า คำใดประหรือไม่ประวิสัญชนีนะคะลองมาดูสื่อนี้กันค่ะ
อีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้น้องๆ จะได้พบสาระการเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สวนเกษตรพืชผักพื้นบ้านครับ
และในวันนี้เราจะพาทุกๆคนไปพบกับพันไม้มากมายที่อยู่ในสวนนี้กันนะคะ
ในระหว่างการเดินทางนี้เรามาทำกิจกรรมร่วมกันดีกว่า กิจกรรมนี้มีชื่อว่าคำศัพท์ปริศนาครับ
มีกิจกรรมที่ชื่อว่าคำศัพท์ปริศนานะคะเด็กๆจะรู้คำศัพท์ไหมเด็กๆจะตอบได้ไหมว่าคำแต่ละคำเนี่ยประหรือไม่ประวิสัญชนีลองมาทำดูนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากคำว่าเกษตรกรรม ใครบอกผมได้มั่งว่ามีคำอ่านยังไงและมีความหมายว่าอะไร
คำอ่านของเกษตรกรรม เด็กๆน่าจะเขียนกันได้นะแต่อยากรู้จังเลยว่าเกษตรกรรมคืออะไรใครรู้บ้างเกษตรกรรมคืออะไร
การทำไร่ทำนา
ตอบได้ดีมาก การทำไร่ทำนาทำสวนต่างๆใช่ไหม ครูพลอยก็ว่าใช่นะ
ผมขอตอบครับคำว่าเกษตรกรรมอ่านว่ากะเสตระกรรมห
เกษตรกรรมนะคะ อ่านว่าเกษตรกรรมคำว่าเกษตรกรรมเนี่ยเด็กๆเป็นประหรือไม่ประวิสัญชนีจำได้ไหม
ไม่ป่าวิสัญชนี
ถูกต้องไม่ประวิสัญ
ไม่ปะวิสัญชนีค่ะ
เยี่ยมมาก
มายถึงการใช้
ไม่ป่า
ไม่ปะ
ที่ดิน
วิสัชนี
ครับ
เพาะปลูกพืชรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ การประมงและป่าไม้ถูก
หมายถึงการใช้ที่ดินทำไมลูกเพาะปลูกพืชเด็กๆบอกการทำนาทำไร่ถูกต้องและยังมีการเลี้ยงสัตว์ทำปศุสัตว์การประมงเลี้ยงปลาแล้วก็พันไม้ต่างๆนะคะ
และป่าไม้ถูกต้องครับเรามาพบกับคำต่อไปกันดีกว่าครับ คำว่าจักสาน
คำว่าจักสานล่ะแปลว่าอะไร
จออะกอรอ
คุณว่าอะไรนะ
จออะกอจักสออานสาร
ถูกต้อง
จออะ กอจักสออานอ
หนูขอตอบค่ะ คำว่าจักสานอ่านว่าจักสาน
จักสาน
หมายถึงคำที่ใช้เรียกเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ไผ่หรือหวาย
ใช้เรียกเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ไผ่หรือหวาย เด็กเคยเห็นคุณย่าคุณยายไหมไป
ฟัง
วัดคุณย่าคุณยายเนี่ยจะถือตะกร้า
ด้วย
หวายตะกร้าไม้สานเนี่ยไปที่วัดใช่ไหม ก็อันนั้นแหละเขาเรียกว่าเครื่องจักสานนะคะเขาก็จะถือไปแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานซึ่งทำมาจากไม้ไผ่นะคะหรือหวายที่จะมีความเหนียวมากแข็งแรงมากใช้เป็นโอ้โห5 ปี 10 ปีก็ยังไม่พังเลยนะคะ ที่บ้านใครมีคุณย่าคุณยายลองไปถามดูมีตะกร้าจักสานไหมครูพลอยเชื่อว่ามีแน่นอนนะคะ
นี่แม่ทำ
ถูกต้องค่ะคำต่อไปนะคะคำว่ามัคคุเทศก์
ต่อไปคำว่ามัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เนี่ยตอนครูพลอยอยู่มัธยมครูพลอยเรียนที่ปลอนะ เรียนที่ปลอตอนอยู่มัธยมเคยอยู่ชมรมนี้ชื่อว่าชมรมมัคคุเทศก์น้อย มาดูกันเด็กๆว่ามัคคุเทศก์แปลว่าอะไร
หนูเองค่ะ คำว่ามัคคุเทศก์อ่านว่า มัคคุเทศก์หมายถึงคนนำเที่ยว
เป็นคนนำเที่ยวเป็นคนบอกเล่าเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะเป็นคนที่ต้องมีความรู้นะคะมีความรู้ในสถานที่นั้นๆเป็นอย่างดีแล้วก็จะพาเราเนี่ยไปเที่ยวแถมยังให้ความรู้กับเราด้วย
พี่ครับ ผมขอถามพี่บ้างได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ
คำว่าสมุนไพร
คำว่าสมุน
คำว่าสมุนไพรเป็นประหรือไม่ประวิสัญชนีคะ
ไม่ป่าวิสัชนีค่ะ
ไม่เป็นไร
ถูกต้องถูกต้องคุณธิดารัฐศาสตร์มาร์คมิก
ครับ
เตี๋ยวตอบด้วยเสียงดังฟังชัดมากไม่ประวิสัญชนีนะคะ
ไพรอ่านว่า สะ
สมุน
หมุนไพร
ไพร เด็กไม่อย่าลืมนะคะมีหอนำด้วยไม่งั้นจะเป็นสมุนไพรนะคะต้องมีหอหีบมาด้วยนะถึงจะกลายเป็นสมุนไพร
หมายถึงพืชผลตามธรรมชาติที่นำมาสกัดหรือผสมกับสารอื่นใช้เป็นยาบำบัดโรคหรือบำรุงร่างกาย
พืชผลธรรมชาติที่นำมาสกัดเด็กๆอย่างเช่นนะคะหลากหลายอย่างมากเลยฟ้าทะลายโจรอะไรต่างๆนะคะเราเนี่ยมีโรงพยาบาลที่นำสมุนไพรส่งออกทั่วประเทศเลยก็คือโรงพยาบาล อะไรรู้ไหมเก่งเรื่องสมุนไพรมากเลยในจังหวัดปราจีนบุรี ใครจะตอบได้บ้างเจ้าพระยาเลยลูก
โรงพยาบาล
เจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เจ้าพระยา
อภัย
อภัยภูเบศร
เจ้าพระยา
ภูเบศร เจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อภัยภูเบศรถูกต้องโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัย
แล้วก็อะไรอีกโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
จำไหม
ก็เป็นโรงพยาบาลที่ส่งออกสมุนไพรปลูก
นั่นนะ
ทั่วประเทศ ใครเข้าเซเว่นเนี่ยก็จะเห็นกระปุกยาสมุนไพรแผงสมุนไพรที่มาจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทย มานานมากแล้วก็ ต้อง มากก็อยู่ตามบ้านเรานะคะอย่างเช่น ใบกระเพราลูกกระวานอะไรต่างๆก็สามารถทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้ดีได้
หนูขอถามบ้างค่ะ คำว่า นอ
ถ้างั้นพี่ขอตอบนะครับคำว่าหน่ออ่
คำว่าหน่อแปลว่าอะไรคะคำว่าหน่อ
านว่าหน่อหมายถึงส่วนของพืชที่งอกจากกอหรือเหง้าของต้นไม้
นอก
ส่วนของพืชที่งอกออกมาต้นอะไรมีหน่อมั่งต้น อะไรลูกต้นกล้วยนะคะมีหน่อ
ไม้ไผ่ต้นไผ่
ต้นไผ่ถูกต้องต้นไผ่มีหน่อ
ต้นมะยม
เป็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรมในวันนี้
มะม่วง
สนุกและได้ความรู้มากมายเลยครับ
เอาละค่ะขณะนี้เราก็ได้มาถึงบริเวณสวนสมุนไพรกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนเรื่องการใช้พจนานุกรมกันบ้างดีกว่าค่ะ พจนานุกรมนั้นเป็นหนังสืออ้าง
เด็กๆมีพจนานุกรมไหมถ้าใครยังไม่มีนะเด็กๆน่าจะหาซื้อไว้นะคะได้ใช้จนเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะคะพจนานุกรมนะคะ พจนานุกรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากออโต้เตรียมไว้นะคะ ไว้ เขียนสไลด์ก่อนนะคะเป็นหนังสือที่จำเป็นมากมีเนื้อหาประกอบตอนนั้นที่ครูพลอยหาเรื่องสำนวนไทยเด็กๆก็สามารถที่จะยังไงลูกไปหาได้นะคะไปหาสำนวนไทยได้ในพจนานุกรมมีมากมายเลยเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาประกอบแล้วก็มี
อิงที่จำเป็น
อะไรที่เป็นความรู้กับเรา
มีเนื้อหาประกอบไปด้วยคำต่างๆ เรียงตามลำดับตัวอักษร
ใครเปิดพจนานุกรมเก่งก็จะเก่งมากเลยจะรู้ว่าคำต่างๆนั้นแปลว่าอะไรโดยเรียงตามตัวอักษรครูพลอยก็เลยให้พวกเราท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเอง
โดยในแต่ละคำจะอธิบายให้ทราบเกี่ยวกับตัวสะกด การออกเสียง ความหมาย คำจำกัดความ ชนิดของคำ และถ้าน้องๆคนใดอยากทบทวนเรื่องการเปิดพจนานุกรม สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่เราเล่นกันในตอนแรกได้ไหมคะ ถ้ายังจำได้ เดี๋ยวเราจะนำคำเหล่านั้นมาแต่งประโยคกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาคำที่เราตอบกันตอนแรกมาแต่งประโยคนะเด็กๆ
ถ้าอย่างนั้นผมขอเร ริ่มก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากคำว่าเกษตรกรรม ประเ
เกษตรกรรมเด็กๆนี่คือการเกษตรกรรม ไหนเดี๋ยวครูพลอยจะลองถามสักคนหนึ่งใครจะเป็นผู้โชคดีแต่งประโยคเกษตรกรรม
ครับ
รัฐศาสตร์ยกมือแล้วรัฐศาสตร์ไหนต่อแต่งประโยคเรื่องเกษตรกรรมให้ครูพลอยหนึ่งประโยคครับ
เออนึกไม่ออกอ่ะ
ยังนึกไม่ออก ทุกคนคิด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 
บ้านฉันทำเกษตรกรรมเหรอใช่ไหมได้ไหมอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องบ้านฉันทำเกษตรกรรมเก่งมากใครตอบบุ้งกี่หรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
ตบมือให้บุ้งกี่หน่อยเพื่อนๆตบมือให้บุ้งกี่หน่อยนะคะบุ้งกี่ตอบถูกบ้านฉันทำเกษตรกรรมนะคะ
ที่ผมก็ตอบด้วย
ทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่มาก
ส่วนคนนี้นะคะเขาตอบว่าประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการเกษตรเป็นประเทศแห่งการส่งออกข้าวพืชผักสมุนไพรเพราะว่าพื้นดินของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะทำให้เราเนี่ยมีพืชผักสมุนไพรมากมายนะคะ
ใครจะเป็นคนอาสาแต่งประโยคต่อไปครับ
หนูเองค่ะ คำว่า จักสาน
ประโยคต่อไปประโยคจักสานใครจะอาสาแต่งประโยคคะ
ผมครับ
เตี๋ยวบอกเดี๋ยวจะแต่งเตี๋ยวจัดเลย ประโยคว่า
ย่า มีตะกร้าจักสาน
เยี่ยมมากคุณย่ามีตะกร้า จักสาน บ้านใครอย่าลืมนะมีคุณย่าคุณยายคุณแม่อาจจะมีก็ได้นะไปถามดูว่ามีตะกร้าจักสานไหมน่าจะมีนะคะ
คุณยายชอบกระเป๋าย่าลิเภาที่มีการจักสานสวยงาม
คนคนนี้เขาตอบว่าคุณยายชอบกระเป๋าย่าลิเผาย่าลิเผานี่ก็เป็นเครื่องจักสานอีกเช่นเดียวกันนะคะมีการจักสานที่สวยงามนะคะ
สวยงาม
สวยจริงๆ
ต่อไปหนูขอนะคะ
คำต่อไป
คำว่ามะคุเทศ
เปลี่ยนคนบ้างคำว่ามัคคุเทศก์เมื่อกี้ครูอธิบายความหมาย
ว่ามะคุเทศ
คำว่ามัคคุเทศก์ไปแล้วใครจะตอบได้บ้างว่าแต่งประโยชน์มัคคุเทศก์แต่งว่าอะไรดี ตอบ เปิดไมค์ได้เลย
พ่อของฉันเคยเป็นมัคคุเทศก์
เยี่ยมมากปิ่นโตพ่อของฉันเคยเป็นมัคคุเทศก์แปลว่าพ่อของฉันนะคะเคยทำงานเกี่ยวกับการนำเที่ยวนะเป็นไกด์นะบอกเล่าเรื่องราวโบราณสถานบอกเล่าเรื่องราวตามประเทศต่างๆเป็นมัคคุเทศก์ได้หมดเลยนะต่างประเทศพาไปต่างประเทศพาไปสถานที่ท่องเที่ยว7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ไปกำแพงเมืองจีนไปอะไรก็ต้องมีมัคคุเทศก์ในการบอกเล่าเรื่องราวและนำทางเราไปนะคะ ไหนดูในวิดีโอนี้ว่าเขาจะแต่งว่าอะไร
มัคคุเทศก์ชี้ชวนให้ชมสวนพืชผักที่สวยงาม
เขาก็บอกว่ามัคคุเทศก์อ่ะชวนให้ชมพืชผักที่สวยงามเห็นไหมมัคคุเทศก์มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือ เชิญชวนว่าตรงนี้ดีอย่างนั้นตรงนั้นดีอย่างนี้นะคะ ไปดูตรงนี้กันดีกว่านะคะเพื่อไปชมสิ่งดีๆนั่นเอง ต่อไปคำว่า
ถ้าอย่างนั้นผมขอแต่งประโยคที่มีคำว่าสมุนไพรนะครับ
ใครอยากแต่งประโยคที่มีคำว่าสมุนไพรบ้างเปิดไมค์แต่งได้เลย
ผม
โอ้หลายคนมากเลยเอาทีละคนเริ่มจากเดี๋ยวนะ เริ่มจาก Oppo A5s ใครก็ไม่รู้
ผมครับ
ว่าไปสมุนแต่งประโยคให้ฟังหน่อย
Oppo อ่ะ
เออ
ให้คำตอบ พอสั่ง
ผมขอ
Oppo A5s เงียบเลยใครก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปให้ทุกคนเลย
ผม ไม่ออก
Oppo A5s ลองเปิดหน้าสิลูกเปิดหน้าสิ
ไปเอส โอ้โน
อ๋อจำได้แล้วชื่ออะไรชื่อไอซ์หรือเปล่าชื่ออะไรสักอย่างนะ อยู่ห้องป .4/1 แต่ง ไว้หน่อยลูก
อ้าวภูมิอ้าว
อ้าวเงียบอ้าวงั้น
สวัสดี
ขอเป็นโซดา โซดา
โอ้ครูผมขอ
โซดา ได้มาร์คได้เดี๋ยวรอโซดาก่อนนะโซดายังอยู่ไหม
โอ้ โหไม่ให้ผมเลยอ่ะ
ขอค่ะ
โซดาว่าไงลูกแต่งประโยคที่มีคำว่าสมุนไพรหน่อย
มาหายโลกบ้างนะมัน
กินสมุน
มาเรา
อะไรนะอะไรนะขอดังๆอีกทีนึง
แต่เราไป เรียนที่เมือง
สมุนไพรค่ะ
โอเคเยี่ยมมากถูกต้องนะคะต่อไป มาร์คว่าไงคะประโยคมาร์ค
บ้านฉันมีสมุนไพรมากมายหลายชนิด
ฉันมีสมุนไพรเยอะเลยเยี่ยมมากต่อไปรัฐศาสตร์
ด้วยค่ะ
มาแวว
รัฐศาสตร์ว่าไงลูก
ครับ บ้านฉันปลูกสมุนไพรไว้กิน
โอ้บ้านฉันปลูกสมุนไพรไว้กินน่าอร่อยจริงๆเลยนะมีประโยชน์ด้วยต่อไป เตยลูกเตย เตยมิวเสียงไปแล้วโอเคประมาณนี้มีใครจะตอบ
แม่
มีใครจะตอบอีกไหม
อ่า
ปิ่นโตว่าไงลูกแต่งประโยคว่าสมุนไพรหน่อย
โรงพยาบาลนำสมุนไพรมาขาย
เยี่ยมมาก
เพื่อ
เพื่ออะไรลูก
นำสรรพคุณมาช่วยบำรุง คน
เยี่ยมมากโหประโยคยาวด้วยนะโรงพยาบาลนำสมุนไพรมาขายเพื่อนำสรรพคุณมาบำรุงรักษาร่างกายคนเยี่ยมมากทุกคนแต่งได้ดีมาก
นะครับ สวนเกษตรพืชผักพื้นบ้านมีสมุนไพรอยู่มากมาย
คนนี้เขาก็แต่งเหมือนกันนะคะ
ผมยังไม่ได้แต่งเลย
เยี่ยมมากเลยเด็กๆนะคะวันนี้เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของคำศัพท์ผักพืชผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นไม่รู้ในเรื่องของประและไม่ประวิสัญชนีทบทวนเล็กน้อยแล้วก็ได้รู้ถึง คำอ่านแล้วก็คำศัพท์ใหม่ๆคราวนี้เด็กๆเรามาดูกันในเรื่องของไม้ยมกกันบ้าง
เย่
นะเราจะเรียนกันในเรื่องของไม้ยมกนะคะ รู้ทันไม้ยมก รู้ทันไม้ยมกเด็กๆไม้ยมก เมื่อวานสอนไปแล้วนะว่ามีเพื่ออะไรวันนี้มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทำแบบฝึกหัดเรามาทบทวนกันนะคะก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนว่าอักษรกลาง9ตัวเด็กๆจำอักษรกลางได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ตัว ได้ ได้ก็ไก่
แล้วไก่อะไรอีก ไก่
กอไก่
เราท่องว่าอะไรลูก
จอจานก็ไก่จอจาน
เด็กชายเด็กชายเด็ก
ดอเด็ก
แล้วเด็ก
เต่า
ต่อเต่า
ต่อเต่า
บอใบไม
บอ้ใบไม้
แล้วก็
ตัก
ออ่าง
ประตักช
ปอปะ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 ปอปะ
ตอปาก ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งดอชฎาตอปตักใช่ไหม
ตาย ปาก ออ่าง
เอาเดี๋ยวท่องไปพร้อมกับครูพลอยนะครูพลอยท่องนำก่อนนะเดี๋ยวท่องตามนะ
และ จิ
ไก่จิก
ไก่
เด็กตายบนปากโอ่งดอชฎาแล้วก็ตอปันตัก พร้อมยังตอปันตักนะพร้อมยัง
ไก่เด็กตาย
หนึ่งสองสามไก่
ไก่ ไก่
จิก
เด็กเด็กตายเด็ก
เด็ก ตาย บน
ตายบนปากโอ่ง
ปากโอ่ง ดอชฎาตอปันตัก อย่ามา
ไปจิกเลยใต้บาบา
อันนี้คือคำท่องของมันนะมันจะผันได้9เสียงด้วยกันนะคะ
ตายตายบนปาก
อย่างเช่นอัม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 
อ้ำอ้ำอ้ำ
อันนี้เนี่ยอ่านว่าอะไร
วะ
อา
อ้ำ
อา
อ้ามอ้ามอ้าม
อา อา ถ้าอักษรกลางผันได้ทุกเสียงนะคะ
อ้ำ
ผันพร้อมกัน1
อะ
2 3
อิ่ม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 
อิม อิ่ม
อิ่ม
ยิ้ม
อิ่ม
อิม
อิ่ม
อิม
อิ่ม
อิม
อึม
อันนี้มั่ง
อึม อึม
อู
อุ่มอุ้มอุ้มอุ่ม
อู
อุ้ม
อุ้ม
อุ้มไม่เห็นยาก
อุ้มอุ้ม
ไม้ยมกอ่านว่าไม้
ไม้ยามก
นะ
ไม้ยามก
การใช้ไม้ยมกให้เขียน
ไม้ยมก
หลัง
ไม้
เพื่อให้อ่านซ้ำๆนะเด็ก เพื่อให้อ่านซ้ำๆนะคะ อย่างเช่นคำว่า เด็กเล็กๆอ่านว่าเด็กเล็กๆคำนี้อ่านเด็กเล็กๆถ้าคำนี้ล่ะเด็กๆดูคำข้างล่างสิ ในวันหนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะต้องอ่านว่า ในวันหนึ่งวันหนึ่งเด็กๆจะสังเกตว่า นะคะเราจะอ่านเป็น คำคำเดียวเล็กๆหรืออาจจะอ่านเป็นกลุ่มคำเป็นวลีก็คือวันหนึ่งวันหนึ่งดูที่บริบทของมันนะคะดูที่คำรอบข้างเราจะไม่อ่านว่าในวันหนึ่งหนึ่งแต่เราจะอ่านว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ
วัน
อันนี้เนี่ย มีเสียงตะโกนว่า อ่านพร้อมกันอันนี้อ่านว่าอะไร
ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ถูกต้องเราจะไม่อ่านว่าไฟไม่ไหม้ไม่ เราอ่านว่าไฟไหม้
ไหม้
ไม่นะคะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
อ่าน
ไฟไหม้ไฟไหม้
ดีดีอ่านว่าดีดี อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ดีดี
คำล่างอ่านว่าอะไร
อ่านว่า
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
เด็กเด็กถูกต้อง
อ่านว่าเด็ก
คำนี้อ่านว่าอะไรลูก
ใครใคร
ไทยไทย
ใคร ใครถูกต้อง
อ่านว่าใครใคร
อันนี้อ่านว่า
อื่นอื่น
ไทย
อื่นอื่น
อื่นอื่น
อื่น
อื่น
อื่นอื่น
เก่งมาก
ไม่กิน
อันนี้อ่านว่า
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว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 จริงจริง
เร็วเร็ว จริงจริง
จริงจริง
อ่านว่าจริง
นี่อ่านว่า
อ่านว่าจริงจริง
จริงจริง
ๆอ่านว่า
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
คำนี้เราจะอ่านว่าอะไร
วันหนึ่งวัน
วัน
วันหนึ่ง
เยี่ยม
วันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะอ่านซ้ำกันวันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่ง วัน
นะคะ
วันหนึ่ง
เก่งมากเด็กๆ
ครับ วันหนึ่ง
ลืมเปิดไมค์
เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไม้ยมกกันนะคะอธิบายไม้ยมกเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะ
G S I
น้องๆยังจำเครื่องหมายนี้ได้อยู่ไหมคะ ว่า
เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรเด็ก
ไม้ยมก
ๆไม้ยมกถูกต้อง
ไม้ยมก
เราเรียกว่าอะไร เครื่องหมายนี้
ไม้ยมก
เราเรียกว่าไม้ยมกค่ะ
ไม้ยม กครับ
แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าไม้ยมก
ไม้ยมก
มีหน้าที่ทำอะไร ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไม้ยมกมีหน้าที่เขียนหลังคำหรือกลุ่มคำเพื่ออ่านซ้ำกลุ่มคำข้างหน้า
ยมกกันนะคะ
ให้สังเกตบริบทรอบข้างว่าเราจะอ่านซ้ำคำเดียวหรือจะอ่านซ้ำเป็นกลุ่มคำนะคะพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ให้สังเกตเอา อ่านได้อยู่แล้วแหละคราวนี้เราลองมาดู
ปุ่มที่อยู่ด้านล่างเพื่อทบทวนได้เลยค่ะ
เรามาทบทวนเรื่องไม้ยมกกัน
ร่วมด้วยช่วยคิด
ร่วมด้วยช่วยกันคิด
ให้นักเรียนเขียนคำและกลุ่มคำที่ใช้ไม้ยมก มาสองคำ
ให้เด็กๆยกตัวอย่างคำที่ใช้ไม้ยมกมาคนละหนึ่งคำ
อ๋อ
อ้าวรัฐศาสตร์ว่าไปรัฐศาสตร์
เล็กๆอ่านว่าเล็ก
อ้าวต่อไป ไออีก
ๆมากมาก
มากมากไออีก สองคำแล้วเอาให้ครบสิ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนอะไรอีกคะ
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว อะไรนะ มีอะไรอีกมีอะไรอีก สี่แล้ว
มา
ไม่ได้ยินเสียงเลยโซดาไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
อะไรของมึงวะ
พวกเราพวกเราได้ไหม ไอ้
ถูกนะ
ผม
ไม่ถือดิแม่มึงเนี่ย
อ้าวเตี๋ยวตอบได้ไหมเตี๋ยว
จะจบปะเนี่ย จบแล้ว
ยังนึกไม่ออกเลยครับ
สี ดำ
มั่ว
โอ้ยยี่แมวไม่แหลงมาแทงหนู
ก็เอาแทงกูอยากโดนอีกไหม
อย่าไปอีกแล้วหนึ่งอย่า
ตอนรู้ถูกรู้ผิด
รู้ถูกรู้ผิด
มันเอาไม้แหลมมาแทงหนู
ให้เด็กๆมาลองทำแบบฝึกหัดกันคำว่าทุกทุก
ทุกวันวันอ่านว่า
ทุกวันทุกวันหรือทุกวันทุกวันอ่านถูกไหมเนี่ยอันนี้ถูกหรือผิดข้อแรก
แม่ อ้อมตาหนูจะทำหนูกูฆ่าหมาจริงอ่ะ
คำนี้อ่านว่าทุกวันทุกวันถูกหรือผิด
ถูกค่ะ ไม่แหลมแทงหมา ตายอ่ะ ถูกค่ะ
ครับ
โอ้หมา
ผิด
เยี่ยมไปเลยค่ะ
จะโดนแทงยังอ่ะ
ผิดนะคำนี้ต้องอ่านว่า
โอ้หมามันตาย
ไอ้กัด ทุก
ทุก
อ่ะ
วัน
วันเพราะไม้ยมกอยู่หลัง
หมามันจะโดนไม่แหลมอ่ะ
อยู่หลังคำว่าทุก
ทุกวัน
วันนะคะแต่ถ้ามาอยู่หลังคำว่าวันจะอ่านว่าทุกวันทุกวันนะคะโอเคเราทำแบบฝึกหัดกันเล็กน้อยวันนี้นะคะให้เด็กๆท
ตั้งทิมดิ
เอาไป
ำบ้าน
ไอ้นี่ไว้ห่อไว้ให้มันร้อนร้อน
นั่นก็คือใบงาน
แทงเลยโคล่า
นั่น
กูล่าจะกัดมึงตายห่าก่อน
นี้นะคะ บ้านคือใบงานนี้ ลองเปิดดูซิมีไหมใบงานนี้
มีค่ะ
วันนี้การบ้านก็คือใบงานนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันเวลาเดิมนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะในเรื่องของคำที่ใช้ไม้ยมกนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อนจะไปนะคะ
มีค่ะ
ใครอยู่เปิดกล้องถ่ายรูปกันหน่อย
สองสักที โอ้ย
นับหนึ่ง
ถ่ายกับน้องหนูเนี่ย
นับสาม โอเคนะคะวันนี้ไว้ก็ลา ไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้นะเจอกันใหม่นะน้องหมีภู
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย